ผู้สูงอายุล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดใครมีเก้าข้อนี้ได้เงิน สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ดูเลยตัวคุณได้ไหม ผู้สูงอายุล่าสุดครับในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนี้ใครที่มีเก้าข้อนี้คุณได้เงิน สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้เงินทั้งหมด สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนี้ครับ เริ่มกันไปทีละข้อเลย เริ่มทีละข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ คนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่คือรุ่นที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงิน ในกรณีเนี่ยก็หมายความว่าคุณต้องลงทะเบียนแล้วผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติก็ต้องผ่าน แล้วหากการตรวจสอบคุณสมบัติการลงทะเบียนคุณผ่านแล้ว การยื่นอุทธรณ์ผลนะครับ ในกรณีที่การตรวจสอบมันไม่ผ่านเนี่ย การยื่นอุทธรณ์ผลต้องผ่านนะครับ แล้วพอผ่านหมดทุกอย่างคุณต้องไปยืนยันตนด้วย จะถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งรุ่นใหม่ก็คือรุ่นที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ในการใช้สิทธิ์ บัตรสวัสดิการที่เป็นรุ่นใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์เนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค นี่คือข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองครับ คุณต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ และไม่อยู่ในกลุ่มที่ทำผิดกฎครับ กลุ่มที่ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะมีการยกเลิกบัตรในเดือนกุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งกลุ่มที่จะโดนยกเลิกบัตรหลักๆก็จะเป็นคนที่เป็นกลุ่มแลกเงินสด เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแลกเงินสดนะครับ แล้วก็เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปใช้ผิดประเภทนะไปซื้อสินค้าที่ผิดประเภท คือเงิน อย่างเช่นเงินซื้อสินค้ากับเงินก๊าซหุงต้มเนี่ย บางคนเอาเงินก๊าซหุงต้มไปซื้อสินค้าอย่างเงี้ยผิดประเภท เอาเงินเดินทางไปซื้อสินค้าอย่างนี้ไม่สามารถทำได้ จริงๆไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่ว่าคุณไปหาวิธีกลยุทธ์ยังไงให้ทำได้ แล้วไปทำเนี่ยรัฐตรวจเจอก็จะถือว่าทำผิดกฎนะครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นสุรานะ แล้วก็ยาสูบบุหรี่อะไรแบบเนี้ย คือเป็นสินค้าที่ห้ามซื้อนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเผลอซื้อแล้วรัฐตรวจเจอเนี่ย ก็จะทำให้โดนยกเลิกบัตรได้ จริงๆร้านค้าเขาไม่ให้ขายแล้ว แต่ถ้าเกิดร้านค้าไหนขาย แล้วคือก็ทำให้คุณโดนไปด้วยครับ ร้านค้าก็โดน คุณก็โดนไปด้วย ดังนั้นต้องระวังอย่างยิ่งในส่วนตรงนี้เลยครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดตรงนี้ครับ อ่า เดี๋ยวนี้คือข้อที่สองครับ ต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ไม่อยู่ในกลุ่มที่ทำผิดกฎครับ ข้อสามครับ ได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟรี ของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เนี่ยแล้วสำเร็จเรียบร้อยนะครับ คือการลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟรีเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ลงทะเบียนไว้ การลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟรีจะทำให้คุณได้เงินในส่วนของค่าไฟฟรี ตรงนี้เนี่ยค่าไฟจะได้สูงสุดถึง สามร้อยสิบห้า บาทเลย ซึ่งผมว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือ ในส่วนสำคัญมากๆสำหรับค่าไฟครับ นี่ข้อสาม ข้อที่สี่ครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีแล้วสำเร็จ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เนี่ย ต้องลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำฟรีคือนอกจากค่าไฟฟรียังมีค่าน้ำฟรีเหมือนกันได้สูงสุดหนึ่งร้อยบาทครับตรงนี้ข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้าได้เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะหากว่าคุณได้เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณจะได้อีกนะครับตรงนี้เนี่ยสูงสุดคือ หนึ่งพัน บาทเลย สำหรับลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งมีการเปิดลงทะเบียนแล้วคุณต้องไปลงทะเบียนตามที่ที่มีการเปิดลงทะเบียนนะครับ พอไปลงทะเบียนแล้วเสร็จอะไรทุกอย่างเนี่ย ก็พอคุณได้ลงทะเบียนเสร็จแล้ว ผลลงทะเบียนของคุณก็จะปรากฏออกมานะครับว่า ลงทะเบียนสำเร็จเสร็จสิ้นคุณก็จะรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับนี่ข้อห้า ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกเป็นผู้สูงอายุกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มของผู้พิการถ้าเป็นกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตรงนี้จะได้ เป็นจำนวน สองร้อยบาทนะครับเพิ่มเข้าไป นะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการและเป็นกลุ่มผู้พิการนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆของแต่ละวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะอันนี้เราเอาให้ครบทุกข้อก่อนนี่ข้อหก ข้อที่เจ็ดเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยความพิการคือกรณีที่เป็นผู้สูงอายุแล้วเป็นกลุ่มของผู้พิการด้วยจะได้รับ เงินเพิ่มนะครับสำหรับกลุ่มของเบี้ยความพิการแต่ก็ต้องไปลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการให้เรียบร้อยนะถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็ไปลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการเมื่อลงทะเบียนเสร็จก็จะสามารถได้เงินตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีกครับนี่คือข้อที่เจ็ด ข้อที่แปดครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน บัญชีธนาคารตรงนี้เนี่ยที่หมายถึงนะครับคือบัญชีธนาคาร ที่เป็นของ คือทุกส่วนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีการอธิบายให้ฟังนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนคุณก็ต้องเปิดใช้งานในปัจจุบัน หรือว่าจะเป็นบัญชีที่คุณให้ไว้ ตอนลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุหรือจะเป็นบัญชีที่คุณให้ไว้รับเบี้ยความพิการ คือแต่ละอันเนี่ยมันต่างกันหมดนะครับต้องบัญชีเหล่านั้นเนี่ยต้องจำให้ได้ว่าเป็นบัญชีไหนแล้วต้องเปิดใช้งานให้ครบทุกบัญชีเพื่อจะพร้อมรับเงินนะครับ นี่ข้อแปด นะ แล้วก็ข้อเก้าครับรู้และเข้าใจว่าเงินแต่ละที่ที่ได้เข้าที่ที่ต่างกันครับ อย่างเงินบัตรสวัสดิการเนี่ยก็จะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนรุ่นใหม่ จะไม่ได้เป็นเงินสดนะ เงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยอันนี้เงินเบี้ยความพิการเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีธนาคาร เงินเบี้ยผู้สูงอายุจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ตอนลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ เงินเบี้ยความพิการก็จะเข้าในบัญชี ที่คุณให้ไว้ตอนลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการนะครับจะโอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนั้นต้องเปิดใช้งานทั้งสองอันเอาไว้ แล้วก็เงินของกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนดังนั้นถ้าหากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนจะไม่ได้เงินตรงนี้นะครับซึ่งเงินตรงนี้ที่ผมบอกคือสองร้อยบาทนะอันนี้คือเก้าข้อหากคุณมีเก้าข้อนี้ครับคุณจะได้เงิน ตามที่ผมบอกเงินอะไรบ้างล่ะเริ่มเลยนะครับในส่วนแรกนะเงินอันแรกที่คุณจะได้คือเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกรณีที่คุณผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เงินแรกเนี่ยคุณจะได้สามร้อยบาทครับเป็นเงินในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเลยนะครับ เป็นเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทจากนั้นจะมีเงินแปดสิบบาทต่อสามเดือนครับ จะเป็นวงเงินค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบบาทต่อสามเดือนจากนั้นครับก็จะเป็นวงเงินเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ตรงนี้ก็สามารถนำไปเดินทางได้กับทางขสมก บขส บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล รถไฟ รถเอกชนร่วมนะครับรถสองแถวเรือโดยสารรถเอกชนร่วมบขสนะครับ จากนี้เนี่ยต่อไปก็คือวันที่สิบแปดของทุกเดือนครับก็จะ อันนี้ก็คือรวมถึงสิบแปดของกุมภาด้วยคือสิบแปดกุมภาพันธ์สำคัญก็คือ เป็นวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกบางคนออกสิบเจ็ดบางคนออกสิบแปดบางคนออกสิบเก้านะอันนี้คือประมาณแบบนี้ คือวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกเนี่ยหากคุณใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าก็จะได้ใช้ไฟฟรีเลยแต่ต้องทะเบียนต้องลงทะเบียนรับค่าไฟฟรีนะครับส่วนค่าน้ำ ต้องลงทะเบียนรับค่าน้ำฟรีเหมือนกันแต่ถ้าใช้น้ำเนี่ยไม่เกินสามร้อยสิบห้าได้ลดหนึ่งร้อยใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยใช้น้ำฟรีนะครับ ดังตัวอย่างนี้เลยนะใช้ไฟเนี่ยค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าได้ใช้ไฟฟรี ค่าไฟเกินสามร้อยสิบห้าไม่ได้รับความช่วยเหลือ ถึงแม้จะลงทะเบียนรับค่าน้ำค่าไฟฟรีแล้วนะครับถ้าใช้เกินสามร้อยสิบห้าก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ ค่าน้ำใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยใช้น้ำฟรี ใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับคำว่าฟรีเนี่ยก็คือพอบิลค่าน้ำค่าไฟคุณออกมาแล้วคุณใช้ไม่เกินเกณฑ์ตามที่บอกเนี่ยคุณก็ไม่ต้องจ่ายเงิน ค่าน้ำค่าไฟนะครับก็เปรียบเสมือนคุณได้รับเงินเข้ามานั่นเองครับการไม่ต้องจ่ายออกก็เหมือนคุณได้รับ เงิน นั่นเอง นี่คือของค่าน้ำค่าไฟครับ ต่อไปก็คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับอย่างที่ผมบอกสูงสุดคือได้ หนึ่งพัน บาท หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้หกร้อยบาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้แปดร้อย เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทอันนี้ก็จะเป็นตรงนี้สำหรับคนที่ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุครับ ก็ตัวอย่างครับอายุหกสิบปีเนี่ยก็จะได้ หกร้อย หกสิบหก ปีได้หกร้อย เจ็ดสิบ ปีได้เจ็ดร้อย เจ็ดสิบห้า ปีได้เจ็ดร้อย แปดสิบ ปีเนี่ยยังไม่ถึงอย่างเช่นเจ็ดสิบเก้าก็ได้เจ็ดร้อยนะแปดสิบเอ็ด ปีได้แปดร้อย แปดสิบเจ็ด ปีได้แปดร้อย เก้าสิบสอง ปีได้ หนึ่งพัน เก้าสิบหก ปี หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสอง ปีได้ หนึ่งพัน นะครับตัวอย่าง และถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการอีกก็จะได้อีกแปดร้อยบาท อันนี้คือผู้พิการที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปซึ่งผู้สูงอายุก็คือสิบแปดปีขึ้นไปอยู่แล้วนะครับเลยได้แปดร้อยบาท แต่กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย ตรงนี้ได้แปดร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าอายุต่ำกว่าสิบแปดนะผู้พิการก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่อันนี้เนี่ยไม่มีในกลุ่มตรงนี้เพราะว่าเราพูดถึงผู้สูงอายุเป็นหลัก ต่อไปครับก็เป็น เงินนี้เนี่ยอันนี้คือ ผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการแล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ในเดือน กุมภาพันธ์ครับคุณก็จะได้เงิน อีกสองร้อยบาทโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะ ก็จะโอนทุกวันที่ยี่สิบของทุกเดือนครับเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่พร้อมเพย์บัตรประชาชน ก็เป็นยี่สิบกุมภาพันธ์ถ้าจะได้เพิ่มครับ อ่า ก็จะเป็นตามนี้เงินเมื่อกี้ของเบี้ยความพิการเนี่ยอันนี้คือจะโอนเข้าบัญชีที่คุณรับเบี้ยความพิการนะแล้วก็เงินเบี้ยผู้สูงอายุจะโอนเข้าบัญชีที่คุณรับเบี้ยผู้สูงอายุที่คุณให้ไว้ทางภาครัฐนะครับ มาสรุปเงินทั้งหมดที่คุณได้รับ ทั้งหมดก็คือ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทครับ จะเป็นดังนี้ อันนี้คือสูงสุดคือคุณได้เบี้ยผู้สูงอายุที่ หนึ่งพัน บาทบางคนอาจจะได้เบี้ยผู้สูงอายุน้อยกว่านั้นนะครับก็จะลดหย่อนไปตาม นะซึ่ง ผมจะสรุปให้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ หกแปดนะครับ เริ่มเลยนะผมจะเขียนวันที่นะครับอ่าสามร้อยวันที่แปด สามร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยอันนี้คือวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับสามร้อยสิบห้ากับสิบแปดเนี่ย อ่าสามร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยเนี่ยคือวันที่สิบแปด คือวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกครับ นะค่าน้ำค่าไฟออก วันอ่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยคือวันที่สิบ นะ สิบกุมภานะครับ ก็เป็นวันที่เบี้ยผู้สูงอายุมา แปดร้อยบาทก็เป็นวันที่สิบนะครับ เป็นเบี้ยของพิการ สองร้อยบาท ตรงนี้วันที่ยี่สิบ กุมภานะครับ ยอดทั้งหมดก็คือ สามพันห้าร้อย สี่สิบห้า บาท นะ จะเป็นไปตามนี้ครับ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทเงิน จะทำการโอนนะครับต่างกันไปนะค่าน้ำค่าไฟก็ได้ส่วนของค่าน้ำค่าไฟเงินสามร้อยแปดสิบ บาทเจ็ดร้อยห้าสิบใช้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเงิน หนึ่งพัน บาทได้เป็นเงินสดเป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุอันนี้คือคนเก้าสิบปีขึ้นไปนะ เงินแปดร้อยบาทได้เป็นเงินสดสองร้อยบาทได้เป็นเงินสด นะครับก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยทั้งเงินสดทั้งเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆค่าน้ำค่าไฟเงินในบัตรสวัสดิการรวมไป สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนั่นเองครับ ซึ่งบางกลุ่มคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้เบี้ยผู้สูงอายุนะครับแปดร้อยก็จะเหลือเป็น สามพันสามร้อยสี่สิบห้า เบี้ยผู้สูงอายุเจ็ดร้อยก็ได้ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า เบี้ยผู้สูงอายุหกร้อย สามพันหนึ่ง ร้อยสี่สิบห้า ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เบี้ยไม่ได้เบี้ยความพิการก็จะลบไป แปดร้อย ไม่ใช่กลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะลบไปอีก สองร้อย นะ ก็คุณลองคำนวณเอาเองละกัน นะครับลองบวกดู แต่สูงสุดที่ได้เนี่ยคือ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า แต่ต้องตรงไปตามแพ็กเกจ ที่ผมได้บอกคือคุณต้องมีทั้ง เก้า ข้อในคลิปนี้นะ ถ้า เก้า ข้อคุณมีไม่ครบก็จะไม่ได้ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ จะได้เป็นไปตามจำนวนที่คุณผ่าน ซึ่ง ก็คุณลองบวกดูได้นะครับ โอเค